แล้วพอเขาเห็นรูปที่เราแอบถ่ายเขา react ยังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่เป็นไงเขาก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออทั้งนั้นก็อ้าปากอย่างเงี้ยเลย
ใช่ก็ถามเขาแล้วว่าลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ลบสิวให้เขานิดหน่อย
เขาไม่หาจังหวะที่จะแกล้งเราต่อเหรอครับพี่พี
นะครับ
เขาไม่หาจังหวะที่จะแกล้งเรา
เขาจะสนใจอะไรหนูวะพี่
ก็เขาบอกมีอะไรก็ให้บอกเขาได้เลยเขาอยากเขารับฟังเขามาฟัง
ได้ครับก็จริงๆบิวกินก็เขาก็น่ารักแหละเขาก็ไม่ค่อยแกล้งอะไรพีมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่กล้าแกล้งเราไง
ก็ดีแล้ว
เพราะเดี๋ยวเขาแกล้งเราเราจะเอาคืนเขาหลายเท่า
เราวีนเลย
วีนเลย
เราวีนเลย
เหมือนแบบการอยู่ด้วยกันนี่ก็คือการเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ
ครับ
เป็นธรรมชาติ
หมายถึงกับบิวกิ้นเหรอครับก็จริงๆรู้จักกันมานานครับผมอยู่ด้วยกันตลอดบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งเราก็เจอกันโอ้โหก็อาทิตย์ละ 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมก็ ไม่มีอะไรจะต้องแบบปิดบังอะไรเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่มีเบื่อขี้หน้าเลยใช่ไหมเจอกันทุกวัน มีไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อก็เบื่อบ้างอะไรเงี้ยเวลาเขาบ่นอะไรเงี้ยเวลาเขาบ่นเวลาเขาบ่นเวลาเขาบ่นเวลาเขาแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เบื่อ
เขาบ่นเราบ่อยเหรอ
อะไรครับ
เขาบ่นเราบ่อยเหรอ
ก็มีบ่นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาบ่นเธอ
เขาบ่นเรื่องอะไรอ่ะ
แบบ เรื่องจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไมเธอไม่อย่างงู้นทำไมเธอไม่อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นด้วยความที่เราสนิทกันมากเราพอเขาบ่นมาอย่างเงี้ยเรามีการตั้งรับหรือว่ารู้มุมหรือว่าเขาบ่นมาอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไง
สู้กลับยังไง
เราก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเราก็แบบเราก็ไม่เถียงกลับแล้วเพราะเรารู้ว่าแบบ เถียงไปเขาก็บ่นอยู่ดี
แสดงว่าการเงียบคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ
ทางออกที่ดีที่สุดครับ
แล้วพอยังไงพอเราเงียบแล้วเขา
เขาก็จะเงียบละเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ย เราโกรธอะไรเขาหรือเปล่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่ง
ได้เลยครับ
โปรเจกต์ดีตอนนี้เดินหน้าไปต่อแล้วค่ะ
ครับผม
ล่าสุด
ที่พี่เขาประกาศทีมนักแสดงชุดใหม่ออกมาแล้ว
ครับก็รับรู้พร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอาจจะรู้ก่อนหน้าแค่วันเดียวครับเพราะว่าทาง GDH ก็ได้มีการส่งข้อความที่จะโพสต์มาให้ทางทีมดูครับผมว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรติดหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับรับทราบไม่เป็นไร
เพราะว่าพี่พีก็ recheck เขาก็ มีการ recheck มาทางพีพีด้วยใช่ไหม
Recheck หมายถึงว่าใช่ครับผมทางบริษัท GDH ก็ได้มีทาง recheck ว่าแบบโอเคนะประกาศสิ่งนี้เราโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วพอประกาศเป็นไงบ้าง
พอเห็นรายชื่อนักแสดงที่
ครับผมก็รู้สึกว่า ทุกคนคงอยากให้ผลงานตรงนี้ออกมาได้อย่างดีที่สุดแหละครับผมก็พี่ว่าพี่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็ ขอให้โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันครับ
ส่วนตัวพี่เองจะมีโอกาสอีกไหมสำหรับการงานภาพยนตร์ที่อยากหลายคนอยากเห็นผลงาน
เล่นละครหรือว่าเล่นหนังสักทีเพราะว่ามีแต่ผลงาน
ผู้จัดการไม่ให้พี่รับไง
พี่ยังไงครับ
คนนี้ด้วย
คนไหนมา
หวาน
คนนี้ด้วย
โยนกันไปโยน
พี่หวานไม่ให้รับ
ไม่ไหวแล้ว
พี่หวานห่วงมาก
ยังไงอ่ะ
เขาตรวจละเอียดเหรอบทอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอกครับจริงๆก็มีติดต่อมาครับผมแล้วก็ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่าครับที่ว่าถ้าเราสมมุติเรามีเวลาจริงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะทำ มันออกมาให้เต็มที่ด้วยดีที่สุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ถามว่ามีติดต่อมาไหมตอนนี้ก็มีนะครับ แล้วก็รอสรุปกันให้มันเรียบร้อยดีกว่าครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผ่านทาง Official ของทางโซเชียลมีเดียครับ
งั้นแสดงว่าก็มีโอกาสอยู่ที่ว่าพี่จะรับงานแสดง
ใช่ครับผม
ว้าว
ก็อาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
พูดแล้วนะ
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 งานคู่ด้วย
โอ้ย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ใครก่อน
งานคู่มีอยู่แล้วตลอด
ใช่
ก่อนไม่เท่าไหร่แต่คนรอบข้าง
คนรอบข้างสะดุ้งหมดแล้วนะ อ่ะ
ก็ถ้าได้แบบทำงานเขาตลอดอยู่แล้วสะอึกละ
ตลอด
เรื่องแรกแล้วพี่พี
พี่เราดูเรื่อง
เป็นลม
พี่ไม่เป็นลมเหรอ
อ่ะ
แสดงว่าปีหน้าคือได้เห็นแน่นอนในสิ่งที่คนอยากเห็นแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วพี่
ไม่ได้แล้ว
ปวดหัวแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีคนเข้าสิง
อ๋อ แหม
นอกจากการแสดงแล้วเนาะพูดถึงงานแฟนมีตนิดนึงจะต้องแบบมาราธอนและหลายประเทศเลยนิดนึง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็จะพรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้อุ้ย
ใช่ทำไมอ่ะมันไวเหรอ
งานวันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 10 ครับผม ก็จะมีที่โตเกียว โอซาก้า โซล แล้วก็ มะนิลาครับ ก็จะ ตะลุยทัวร์กันเนี่ยแหละครับ
ร่างกายต้องดูแลวิตามินต้อง
โดบขนาดไหน
ต้องโดบสุดๆเลยไหม
พี่ก็จะสวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกวัน
บทไหน
ดื่มน้ำเยอะๆดื่ม
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำแร่เพอร่า พี่รู้สึกว่าพี่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก
ชอบจัง
โอเคนะ
เอาสุดท้าย
เอาใจ
โชว์ MUT ที่แบบโอ้โหคนกรี๊ดกราด
ครับ
หลายคนคิดว่าเป็นสี่คนสุดท้าย
เป็นสิ่งคนสุดท้าย
กลมกลืนมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนแล้วกันครับผมที่แบบ ไม่ด่าพี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรา
ก็ให้ความเอ็นดูกับเรา
แต่ว่าเรา
มีความกลัวเหรอ
เหมือนกัน
มีความกังวล
ก็กังวลนิดนึงครับผมเพราะว่าเวทีนี้ก็แบบเป็นแบบเหมือนมีพี่ทุกคนสวยกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าเราก็พยายามจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับงานวันนี้
แต่พอเราไปยืนเราก็ไม่จมนะ
ไม่จมนะ
จะไม่จริงเปล่า
เออแล้วเขาบอกว่าเราไม่จม
ก็ดีใจครับดีใจที่
เออ
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆทุกคนแบบแฟนๆนางงามทุกคนเอ็นดูพีอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็โฟกัสที่ราคาชุดของเราเหมือนกัน
ชุดเราก็ฟาดอยู่นะ
เรือนแสน
จำไม่ได้อีกแล้ว
เอา
ก็ชุดนี้ก็จริง ๆ ตั้งใจหากันมากับทีมพี่ๆสไตลิสต์เนี่ยแหละครับผมก็ให้พี่สไตลิสต์บินไปที่ฮ่องกงมาก็ไปเอาชุดนี้มาครับ
ทุ่มเทนะ
แล้วก็ที่จริงอะชุดตัดตั้งแต่แบบคืนนั้นเลยคือแบบชุดมันมาเป็นเดรสใช่ไหมครับเราก็เลยทำการแบบตัดเฉียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แก้กันก่อนหน้างานเลยประมาณแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แฟนๆบอกว่าแอบแซ่บเหมือนจีซูอยู่นะคะ
เหมือนจีซูเหรอ จีซูใส่ด้วยนะ
ใช่ครับ
ไปได้ไป
โอเคนะ
โอเคแล้วนะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ถ่ายรูปพิเศษ
พี่อีกทีลูก
ไว้ตรงนี้ได้อยู่
หนึ่งสอง